ในโลกยุคใหม่ที่ขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยีและนวัตกรรมล้ำสมัย การศึกษาเรื่อง coding จึงเป็นสิ่งสำคัญมาก กระทรวงศึกษาธิการจึงออกนโยบายการเรียน coding ขึ้นมา ภายใต้แนวคิด Coding for All หรือ Coding เพื่อประชาชน เพื่อพัฒนาการศึกษาไทยผ่านการสร้างการเรียนรู้ระบบพื้นฐานทางวิทยาศาสตร์ เพื่อให้ผู้เรียนสามารถนำไปปรับใช้ในอนาคต กระทรวงศึกษาธิการได้กำหนดวิชา coding ให้เป็นส่วนหนึ่งในวิชาวิทยาการคำนวณ ซึ่งจะมีทั้ง Computer Science Coding Information and Communication Technology และ Digital Literacy โดยจะมุ่งเน้น 3 จุดสำคัญ คือ การพัฒนากระบวนการคิดเพื่อวิเคราะห์แก้ปัญหา การเตรียมเยาวชนในการเป็นพลเมืองในยุคเศรษฐกิจดิจิทัล การสร้างกระบวนการคิดให้มีตรรกะในการแปลโจทย์อธิบาย Coding จะเริ่มเรียนตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาเป็นต้นไป โดยหลักสูตรระดับชั้นป .1 ถึงป .3 จะเป็นการสอนแบบ Unplugged Coding โดยจัดเป็นกิจกรรมพัฒนาทักษะความคิดและการแก้ปัญหา เพื่อเชื่อมโยงให้เข้ากับบริบทท้องถิ่น ชั้นป .4 ถึงป .6 จะเรียนเรื่องการออกแบบและวิธีการแก้ปัญหา ชั้นม .1 ถึงม .3 จะปลูกฝังการสร้างทักษะ Data Processing และการใช้เครื่องมือ IoT ในการเก็บข้อมูล ชั้นม .4 ถึงม .6 จะเน้นการสร้างแนวคิดการประมวลผล Data Science เบื้องต้น นอกจากนี้หลักสูตร coding ยังนำมาใช้พัฒนาบุคลากรทางการศึกษา เพื่อยกระดับความสามารถอีกด้วย หลักสูตร coding เป็นหลักสูตรที่นำวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และนวัตกรรม หรือ STI มาประกอบเข้ากันกับสติ จึงเป็นหลักสูตรสำคัญในการศึกษายุคดิจิทัล ที่จะนำมาใช้พัฒนาประเทศในด้านต่างๆ ทั้งการเกษตร สังคม เทคโนโลยี นอกจากนี้ยังเป็นการ upskill และ reskill ของคนไทยให้พร้อมสำหรับตลาดแรงงานในโลกยุคใหม่